สวัสดีครับมาพบกับช่อง TMK รถมือสองราคาถูกนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ Audi นะ เอ หก นะครับ นะตัวนี้นะครับปี สองพัน นะครับ นะรถเดิมบ้านนะครับรถใช้งานนะครับ แท้ๆเลยนะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับคันนี้นะครับ สีเดี๋ยวผมให้ดูรอบคันนะครับ สีตีไปประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ นะครับ นี่สวยมากครับนะ ไม่มีผุครับ บอดี้สวยมากนะครับ ไม่มีชนนะครับรถบ้านเดิมๆนะครับ นะใครสาวก Audi นะครับ แต่ตัวนี้อ่าไม่มีนะครับนะไปหาใส่เอานะครับ นะตำหนิตำหนินะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะ ตามการใช้งานนะครับ โอเคนะครับ โดยรวมถือว่าสวยนะครับคันนี้นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ เครื่องเดิมของเขานะครับ ผมโรงงานเลยนะครับ เอ หก นะครับยางนะครับ หนาๆเลยนะครับ ความร้อนไม่มีหายห่วงครับนะไปบุรีรัมย์มาแล้วนะครับผม ขออนุญาตนะครับ อ่า นี่ครับผม นะ วี หก นะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับ นะเพจอยู่ครบนะครับ เดิมๆหน้าหลังไม่เคยชนนะครับน็อตไม่ขยับหน้าหลังเลยนะครับสวยๆนะครับ นะ นะฟิล์มใหม่รอบคันนะครับ ภายในยังหอมกลิ่นความเป็นออดี้นะครับนะออกจากศูนย์เลยนะครับ นี่ครับนะภายใน นะครับ นี่นะครับ นะ นะไม่มี ชำรุดนะครับ มีแตกรายงานตามการใช้งานนิดนึงนะครับ ถือว่าสวยครับ นะครับ นี่ภายในนะครับ รถบ้านใช้งานครับ ดูแลอย่างดีนะครับ นะเบาะเบอะยังใหม่นะครับ นี่ครับนะ นะครับคันนี้ผมเปิดราคา สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีครับ ความร้อนไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ ข้างหลังนะครับ